ให้เพื่อนๆสังเกตดูระดับน้ำที่อยู่ในโถนะครับ เราก็จะเอาโถส้วมออกนะครับ แล้วก็ใช้ สกัดหรือว่าเครื่อง แยกก็ได้นะครับผมค่อยๆแยกไปรอบๆโถส้วมนะครับ นะครับแยกไปให้มันเรื่อยๆครับผมถ้าแยกอยู่ที่เดียวมันอาจจะแตกได้นะครับโถส้วมระวังให้ดีนะครับ อ่า พอเราได้ทำการแยก สักพักหนึ่งแล้วก็ รู้สึกว่าจะมีอากาศออก นะครับอากาศออกก็ระดับน้ำ ที่ผมให้เพื่อนๆสังเกตตั้งแต่ตอนแรกนะครับ <coughs> อ่า น้ำมันจะ ขึ้นมาสูงมากมากนะครับผมที่ที่ในโถส้วมนะครับแต่ตอนนี้พอเราได้ทำการสกัดแล้ว แยกหรือว่าสกัดแล้วนะครับผม ได้ออกเบื้องต้นแล้วนะครับ น้ำมันก็เลยลดลงไป เรื่อยๆนะครับผม เพื่ออ่ามันมีอากาศแล้วนะครับผมมันก็เลยลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่านี่ครับ อ่าเราก็ใช้น้ำ ราดไปแล้วนะครับผม ขันหนึ่งครับผมจะมีอากาศออกมาเรื่อยๆนะครับแต่น้ำก็ยุบลงไปอย่างอ่าเร็วกว่าเดิมครับผมตอนแรกยังขังอยู่นี่ครับนี่ มันก็จะซึมออกข้างๆนี้นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะแกะโถส้วมเลยนะครับนี่ครับแกะออกแล้ว เราก็จะทำการผ่า ผ่าท่ออากาศนี่ครับผมต่อใหม่เลยครับท่ออากาศ เสร็จแล้วก็ เตรียมปูน เราจะปูกับกระเบื้องตรงส่วนท่อหกหุนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีพนักงานดูส้วมมาหาเราเองครับ ทำการวางท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมปูนเตรียมปูนซีเมนต์ขาวนะครับผมเพื่อจะวางปูนนะครับ จะได้เอาโถส้วมวางปุ๊บนะครับก็โอเคครับผมแช่ไปก่อนนะครับปูนซีเมนต์ขาวอย่าใส่น้ำเยอะนะครับเดี๋ยวจะเละนะครับ นะ คนไปเรื่อยๆนะครับคนให้มันเข้ากันนะครับ ก็พอได้แล้วเดี๋ยวเราก็เดี๋ยว เดี๋ยวเอา เครื่องเจียมาปาดให้เป็น อ่าขีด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 ให้มันเพื่อจะให้เนื้อปูนมายึดเกาะดีขึ้นสักหน่อยนะครับผม ไปปาดสักหน่อย เพื่อปูนได้ยึดเกาะดีหน่อย
คอนเทนต์ก็ผมทำประจ
นะครับ ปาดสักเป็นปาดสักเป็นใบๆลงไปสองสามใบนะครับผมนะ นี่ครับผม ปาดสักหน่อยนะจะได้ยึดเกาะปูนแน่นขึ้นนะครับ อ่าอ่าครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จแล้วครับเราก็มาเริ่มวางปูนกันเลยนะครับผม อ่าครับผมวางให้รอบๆนะครับ นะครับ แล้วเราก็จะทำนำโถส้วมมาวางครับผมให้มันได้ระดับให้มันตรงนะครับให้ตรงรูส้วมนะครับเดี๋ยวล่าไม่ลงนะ โอเค จากนั้นพอเราได้ใส่ปูนแล้วเราก็ ค่อยๆใช้ฟองน้ำลูบเบาๆนะครับผมให้มันเป็นให้มันเรียบๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยมาเช็ดอีกนะครับผม อ่านะครับ ก็ดูตรงไหนมันโบๆนะครับผมเดี๋ยวต้องผสมปูนเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับผม เราจะยัดเข้าไปข้างในอีกนะครับ นะ อ่าครับ ก็เริ่มจะเอี่ยมแล้วนะครับผมนี่ตรงนี้เราก็ยายาแนวเรียบร้อยใส่กระเบื้องเรียบร้อยนะครับ รอมันหมาดอีกนิดนึงแล้วก็มาเช็ดอีกสักรอบหนึ่งรอบสุดท้ายนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ อ่า ทำส้วมนะครับผมเรื่องขี้ๆนะครับผมหาท่ออากาศออกให้มันง่ายๆนะครับผม ก็ มีแค่นี้นะครับผม เพื่อนเพื่อนท่านใด สนใจอยากจะสอบถามหรือว่า ก็ทักทายคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผม ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ